สวัสดีค่ะทุกคน รักพาทุกคนนะคะมาดู อ่า ดวงจันทร์นะคะที่กำลังแบบเคลื่อนที่ อ่า ภายใต้เมฆนะคะ คือหาดูได้ยากมากเลย คือเมฆกำลังลอยผ่านนะ ตอนนี้อยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์นะคะ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณตีห้านะคะ ในวันที่ สาม ตุลาคม สองพันยี่สิบ นะคะ ก็จะเห็นสังเกตเห็นว่าข้างๆ เขาเรียกว่าดวงจันทร์เหรอ หรือพระอาทิตย์ <laughs> ก็จะเห็นว่ามี เอ่อ ดาวเคียงเดือนนะคะ ก็คือข้างๆอ่ะจะมีดาวเล็กๆนะคะ ที่คอยแบบว่าเคียงข้าง แล้วก็คือรู้สึกอะว่ามันมีอะ เห็นไหม ถึงว่าไม่ชัดเจน แต่ก็เหมือนมี เหมือนชีวิตคนเราเหมือนกันนะคะ ก็คือเราเป็นตัวหลักอย่างเงี้ย แต่ยังไงก็จะมีใครๆนะคะ คอยเคียงข้างเรานะคะ ไม่ไปไหนถึงจะมองไม่เห็นแต่ว่ามันรู้สึกได้ประมาณนี้ เฮ้ย สวยมากเลยอะ มันกลมป๊อกเลยอะ เห็นไหม มันจะมีรัศมีของมันอะแบบโห ชัดเจนมากเลยอะ โอเคนะคะ เดี๋ยวรักเว้นแบบลมลมแรงแล้ว เดี๋ยวรักขอตัวนะคะ แบบกลับบ้านก่อนนะคะ คือจะต้องรีบแต่งตัวมาทำงานนะคะ บ๊ายบายค่ะทุกคน Schönen Tag.